ทีนี้ข้อจำกัดของผลผลิตพืชที่เราจำเป็นต้องรู้เนาะเราจะได้เก็บรักษาได้อย่างถูกวิธีนะคะ มีอายุการเก็บสั้นนะเรามักจะเห็นว่าสินค้าเกษตรเนี่ยมันจะเป็นไงคะเหี่ยวเร็วนะเฉานะคะหรือว่าเน่าเสียเร็วเพราะว่าอะไรคะเนี่ยค่ะมีการหายใจนะการที่ ผักผลไม้หรือสินค้าเกษตรมีการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนนะคะมัน คุณภาพของผลผลิตลดลงเพราะอะไรเพราะว่าเวลาหายใจเนี่ยเขาจะดึงเอาอะไรไปด้วยพวกอาหารสะสมที่อยู่ในเนื้อเยื่อของพวกผักผลไม้อะค่ะดึงออกไป มันก็เลยไม่สดมันก็เลยเหี่ยวนะคะก็เสียคุณค่าทางอาหารไปนะคะแล้วก็สินค้าเกษตรบางชนิดเนี่ยนะคะจะเกิดสภาวะล้นตลาดเกิดขึ้น เนื่องจาก ถ้าเกิดสมมติว่าอย่างปีนี้นะคะเราปลูก พืชผักเสร็จแล้วมันขายได้ราคาดีปีหน้าเราอยากปลูกไหมก็อยากปลูกคนก็จะเป็นไงคะเอาอันนี้ปลูกอันนี้ได้ราคาดีขายได้ดีปีหน้าเราก็จะปลูกอันนี้ทุกคนก็จะปลูกแบบเดียวกันหมดทีนี้มันก็จะเจอกับสภาวะสินค้าบางประเภทที่ทุกคนก็ปลูกเหมือนกัน มันก็จะเกิดภาวะล้นตลาดเกิดขึ้นนะมีสินค้าเยอะก็ส่งผลกับเรื่องของราคาสินค้าที่เราจะได้ค่ะมันก็จะถูกกดราคาลงไปนะอันนี้ก็เป็นธรรมดาของสินค้าเกษตรแหละปลูกอะไรได้ดีคนก็อยากจะปลูกอันนั้นแหละนะคะเพราะเป็นรายได้นะบางชนิดก็ไม่ได้ออกตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นใครที่ปลูกสินค้าที่มีช่วงฤดูการปลูกค่ะก็ต้องวางแผนการปลูกว่าถ้าหมดฤดูกาลนี้จะหมุนเวียนในรอบต่อไปจะเป็นสินค้าอะไรนะคะแล้วก็การเก็บรักษาเราก็จะทำยังไงที่จะช่วยยืดอายุเพราะมันมีเฉพาะเป็นบางช่วงฤดูกาลนะคะ เรื่องของลักษณะรูปร่างของสินค้านะความแข็งแรงแตกต่างกัน ถ้าเราขนส่งทุเรียนเป็นไงเราต้องระมัดระวังเยอะไหม ในสภาพ ร่างของทุเรียนเนี่ยรูปร่างเนี่ยมันเป็นไงมันมีความแข็งแรงในตัวเองใช่ไหมแต่ถ้าเราขนส่งอะไรคะสตรอเบอรี่เป็นไงเราก็ต้องมีวิธีการดูแลการเก็บรักษาที่มันเป็นไงคะแตกต่างกันเดี๋ยวร้อนมากก็จะเป็นไงก็จะบอบช้ำเน่านิ่มอะไรอีกนะคะเรื่องของรูปร่างนะคะก็มีผลกับวิธีการเก็บวิธีการที่เราจะดูแลระหว่างการขนส่งนะแล้วก็มีเรื่องของแมลงเชื้อจุลินทรีย์อะไรต่างๆที่จะเกาะติดมากับพวกผลผลิตนะคะทีนี้มีอะไรบ้างที่ทำให้พวกสินค้าเกษตรเนี่ยมันเกิดการเสื่อมคุณภาพปัจจัยภายในอันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้าเองภายในนะภายในก็คือเป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นกับผลผลิตนั้นๆนะคะเรื่องของการหายใจ อย่างที่บอกการหายใจทำให้มีการดึงเอาอาหารที่สะสมอยู่ในพวกผลผลิตเนี่ยออกไปนะคะก็คุณค่าทางอาหารลดลงการคายน้ำนะคะ สินค้าเกษตรมีการระบายความร้อนโดยการคายน้ำนะเราก็จะเห็นว่าเวลาเราเห็นผักผลไม้ที่อยู่ในถุงพลาสติกมันมีอะไรคะ มันมีไอน้ำเกิดขึ้นใช่ไหมมันมีไอน้ำนั่นแหละค่ะเกิดจากการระบายความร้อนนะตรงนี้ก็การยิ่งคายน้ำเยอะผลผลิตจะเป็นไงคะ ถ้ายิ่งมีน้ำออกมาจากตัวสินค้ามากๆเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเหี่ยวถูกไหมมันก็จะเหี่ยวสิอ่ะก็มันมี ถ้ามันมีน้ำอยู่ในผิวของมันเยอะๆค่ะมันก็เป็นไงคะเต่งตึงรูปของมันผิวก็ดีใช่ไหมคะอย่างผักอย่างเงี้ยผักอ่ะที่เราไปซื้อมาพอมันเริ่มอยู่หลายๆวันมันเริ่มเป็นไงเริ่มบางอันก็ ปลายก็เป็นไงคะ งอไม่เหมือนไม่มีเรี่ยวแรงแล้วนะผักก็ใบเฉาๆนะคะก็คือทำให้พืชผลถ้าคายน้ำเยอะผลผลิตก็เหี่ยวเร็วนะคะ ก๊าซเอทิลีนรู้จักไหมคะเอาเป็นว่าในพวกผักผลไม้อะค่ะสามารถผลิตก๊าซประเภทนี้ขึ้นมาได้ซึ่งก๊าซนี้มีความสำคัญยังไงก๊าซเอทิลีนเป็นก๊าซที่เร่งอัตราการหายใจนะเร่งอัตราการหายใจก็แสดงว่า ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนเยอะมากนะคะก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยมันเสื่อมคุณภาพได้เร็วนะก็อาจจะมีทั้งสุกเร็วนะคะถ้าเป็นดอกไม้ก็อาจจะแบบเหี่ยวเฉาเร็วใบหลุดร่วงกลีบร่วงโรยลงไปนะคะก็มาจากตัวก๊าซตัวนี้นะคะก๊าซตัวนี้ถูกกระตุ้นโดยอุณหภูมินะยิ่งห้องนั้นมีความร้อนเยอะเท่าไหร่นะคะพวกผลผลิตเนี่ยก็จะผลิตก๊าซได้เยอะมากขึ้นก็ทำให้มันเร่งสุกได้เร็วขึ้นผลผลิตเสื่อมได้เร็วขึ้นนะคะหรือในตัว ผลผลิตเองค่ะมีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบที่เป็นสารอะไรต่างๆที่อยู่ในตัวเองอะนะคะ อย่างเช่นพวกสารสีอย่างเงี้ยบางที เราเอามาเนี่ยมันยังเขียวเสร็จสักพักหนึ่งมันก็เริ่มเป็นสีอะไรคะสีเขียวเริ่มไม่มีแล้วอย่าง ใบผักที่เป็นใบเห็นไหมผักที่เราซื้อทานอ่ะมันก็เริ่มเป็นไง เริ่มเป็นใบสีเหลืองใช่ไหมสารสีเขียวก็คือมันก็พอมันยังบางทีมันยังไม่ทันจะเน่าอ่ะก็คือมันจะค่อยๆเปลี่ยนสีก็คือสารสีอะค่ะพิกเมนต์ที่เป็นสีเฉพาะของผลผลิตนั้นนะคะมันก็จะมีสีเปลี่ยนไปหรือ อันนี้อาจจะลิกนินนี่ให้ทายเป็นสีอะไรปริมาณลิกนินอ่ะอันเนี้ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเวลาเราเห็นอยู่ ในพวกผลผลิตเราน่าจะเห็น สีอะไรเกิดขึ้นสมมติของที่มันแบบเก็บไว้นานๆแล้วใกล้จะเสียแล้วน่าจะมีสีอะไรสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเคยเห็นหน่อไม้ไหม หน่อไม้ เคยเห็นหน่อไม้อะไรบ้างที่เคยเห็น จะมีสีเหลืองๆใช่ไหมแบบสีเหลืองๆหรือไม่ก็เป็น หรือไม่ก็เป็นสีขาวๆใช่ไหมหน่อไม้อ่ะถ้าสมมติเกิดลิกนินเกิดขึ้นอ่ะมันจะมีเสี้ยนเป็นเส้นๆแทรกอยู่ในตัวของหน่อไม้อ่ะก็คือให้นึกถึงว่าอันเนี้ยลิกนินมันหน้าตาเป็นยังไงก็คืออันเนี้ยยกตัวอย่างให้ฟังว่าเป็นลักษณะแบบเป็นเส้นเป็นเส้นสีน้ำตาลเป็นเส้นเสี้ยนนะคะเราอาจจะเจอในผลไม้ก็ได้ในมะม่วงเคยเจอไหม ที่มันจะเป็นเส้นๆสีน้ำตาลอ่ะ มันคือลักษณะแบบอย่างนั้นแหละค่ะนะคะหรือผลผลิตบางชนิดมีการเติบโตนะอะไรที่เติบโตได้เก็บมาแล้วผลไม่ตายด้วยแล้วก็โตได้อีกนะ งอกได้ หอมใช่ไหมเราตั้งทิ้งไว้อากาศถ่ายเทลมดีเลยไม่เน่าด้วยพอมันไม่ชื้นปุ๊บอากาศแห้งปุ๊บก็เป็นไงมีรากงอกขึ้นมานะคะก็พวกที่เป็นพืชหัวทั้งหลายอะค่ะมันก็จะมีการงอกได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผลผลิตอะมันเสื่อมคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บรักษาเนี่ยเราก็ต้องพยายามดูแลพวกนี้เรื่องทั้งอุณหภูมิเรื่องของการสูญเสียน้ำเรื่องของความร้อนอะไรต่างๆทีนี้ปัจจัยภายนอกมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยอุณหภูมินะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขามักจะเก็บผลผลิตในที่ที่ อุณหภูมิต่ำๆหรือที่ที่มีความเย็นเนาะเพื่อป้องกันการสุกนะไม่ให้มันหายใจได้เยอะขึ้นนะคะควบคุมชะลอการหายใจนะคะทำให้มันสุกช้าเสื่อมช้านะคะความชื้นสัมผัสเนี่ยแหละค่ะก็คือ ให้มีความชื้นปริมาณความชื้นสัมผัสเยอะๆจะได้ลดเรื่องของการคายน้ำนะเรื่องของการสูญเสียน้ำของผลผลิตนะก็คือให้มีความชื้นในอากาศมากๆนะคะจะได้ช่วยชะลอการเหี่ยวเฉาของผลผลิตนะคะ หรือตัวก๊าซนะคะถ้าอยากจะให้อยู่ได้นานๆนะคะอยู่ได้นานๆก็คือพยายามให้ออกซิเจนต่ำๆนะคาร์บอนไดออกไซด์เยอะๆนะคะเขาจะได้หายใจไม่ค่อยสะดวกนะหายใจติดขัดลำบากก็จะได้ไม่ต้องโตไม่ต้องเสื่อมนะคะก็คือไม่ถึงขั้นว่าอุดจมูกไว้นะแต่ว่าให้มีปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากๆนะคะ ก็ประมาณเกิน 0.03% นะคะไม่ได้เยอะเป็นแบบ 10% อะไรนะคะก็คือทีนี้ มันจะมีสภาวะบางแบบที่เราก็ให้ออกซิเจนน้อยเกินไปน้อยมากกว่าปกติแล้วก็ให้คาร์บอนไดออกไซด์สูงมากกว่าปกติเขาก็สามารถหายใจได้นะแบบฉันไม่พึ่งพาออกซิเจนก็ได้นะคะถ้าในวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นหายใจแบบ anaerobic นะคะ anaerobic ก็คือแบบไม่มีก๊าซออกซิเจนก็ได้ไม่ใช่ <laughs> มันเป็นคือถ้าเกิดมันจะมีพวกเชื้อจุลินทรีย์อ่ะถ้าเกิดสมมติเราเรียนเหมือนอย่างพวกวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะมีพวกเชื้อจุลินทรีย์ที่สามารถเติบโตโดยมีก๊าซออกซิเจนกับไม่มีก๊าซออกซิเจนทีนี้ไอ้พวกแบบเนี้ย ถ้าเกิดสภาวะนี้เกิดขึ้นอ่ะผลผลิตจะเป็นไงมันจะเกิดการหมักตัวเองเกิดการหมักตัวเพาะเชื้อจุลินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะก็คือง่ายๆก็คือถ้าเป็นสภาวะนี้ปุ๊บอะทำให้มีเชื้อโรคเชื้อจุลินทรีย์อยู่ในผลผลิตได้ ก็ไม่ใช่ก็คือควบคุมปริมาณให้มันเหมาะสมแหละถ้ามันออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์มันมีน้อยแล้วก็มีมากเกินนะคะเกินปริมาณที่กำหนดก็จะเกิดสภาวะนี้เกิดขึ้นนะคะเอามีอะไรอีกแสงนะคะแสงก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะสำหรับสินค้าบางอย่างก็อาจจะพอมีแสงเร่งนะคะก็ ทำให้ พวกสารสีมันลดลงมันเสื่อมลงหรือมีการสะสมสารพิษเกิดขึ้นนะคะ อย่างพวกผักบางอย่างนะคะที่เราซื้อมาทานแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันขมอ่ะ มันขมมันก็อาจจะมีในเวลาที่เราเก็บรักษาค่ะเราเก็บรักษาเรื่องของการควบคุมปริมาณแสงไม่ดีนะคะมันก็มีโอกาสที่จะเกิดการสังเคราะห์แสงแล้วก็มีการสะสมสารพิษหรือรสชาติของผักผลไม้อะไรมันเปลี่ยนไปนะคะแรงโน้มถ่วงก็ต้องคอยดูเนาะสำหรับสินค้าบางอย่างเช่นหน่อไม้ ปลายของหน่อไม้อะค่ะมันจะมีแบบโค้งงอได้ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ควบคุมเรื่องของแรงโน้มถ่วงนะคะเรื่องของโรคนะเรื่องของการจัดการผลผลิตอันนี้ไม่ใช่สินค้าที่เราจะเอาใส่กล่องอย่างเดียวนะแล้วก็วางซ้อนกันได้แต่ก็ต้องมีการดูแลค่ะบริหารจัดการอีกว่ามันจะบอบช้ำมันจะเบียดกันไหมนะคะมันจะเป็นรอยไหมนะคะเรื่องของการจัดการผลผลิตพืชอาจจะต้อง มีความพิถีพิถันมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะไม่ว่าเราจะขนส่งเราจะวางเรียงซ้อนกันเนาะก็ไม่ให้มันกระแทกกระเทือนทีนี้เรามาดูวิธีการเก็บรักษาบ้าง เก็บรักษาผักกับผลไม้กันนะผักกับผลไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีเก็บรักษาดอกไม้แล้วก็จะมีการเก็บรักษาเนื้อสัตว์เราไปดูที่ผักกับผลไม้ก่อนนะผักกับผลไม้เรามีวิธีการเก็บหลักๆเนี่ยก็คือ ไม่ใช้เครื่องทำความเย็นนะก็คืออย่างที่บอกก็คือพักสินค้าไว้ในสถานที่ที่มันมีอากาศถ่ายเทนะคะมีความร้อนน้อยนะคะกับใช้ มีเครื่องทำความเย็นแล้วก็มีเทคโนโลยีอื่นร่วมกับความเย็นนั้นด้วย เรามาดูว่าการเก็บรักษาแบบที่อยู่ในห้องเย็นหรือมีเครื่องทำความเย็นเนี่ยร่วมกับเทคโนโลยีอื่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรก เราดัดแปลงบรรยากาศ modify atmosphere วิธี MA นะคะ MA ตรงนี้ก็คือเราแค่ควบคุมปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะให้มันน้อยแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ก็ให้เยอะกว่าปกติแต่ไม่ได้สูงกว่าที่เป็นปกติเกินที่เราหายใจกันอยู่นะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะแต่ให้มันมีปริมาณมากกว่าออกซิเจนนะลักษณะของการควบคุมปริมาณก๊าซคือเราอาจจะห่อหุ้มด้วยฟิล์มพลาสติกด้วยถุงพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะ เรียกว่ามีพื้นที่ของการแลกเปลี่ยนก๊าซนะคะให้มันอยู่แค่เฉพาะในนี้นะคะไม่ให้มันสามารถแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนได้สะดวกนะก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยยืดอายุแบบที่สองอันนี้คือเรา ควบคุมนะคะ บรรยากาศนะควบคุมบรรยากาศตรงนี้ นอกจากเราจะลดคาร์บอนไดออกไซด์โทษนะคะออกซิเจนให้น้อยลงแล้วคาร์บอนไดออกไซด์ให้สูงกว่าที่อยู่ในอากาศทั่วๆไปในอากาศทั่วๆไปก็คือ 0.03% ก็คือวิธีนี้ก็คือให้มันมีคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า 0.03% ก็คือมากกว่าปกตินะคะที่เราหายใจกันอยู่นะคะก็คือเพื่อช่วย ให้มันเก็บได้นานขึ้นวิธีนี้ก็จะเก็บได้นานกว่าวิธีแรก Control Atmosphere CA เนี่ยเก็บได้ยาวนานกว่า NA นะคะทีนี้ถ้าเราเอาสินค้าเข้าไปเก็บในที่ที่มีความเย็นนะคะในห้องเย็นเนี่ยเราจะต้องดูแลเรื่องอะไรบ้างนะคะเรื่องของอุณหภูมินะอุณหภูมิ ในห้องเย็นเนี่ยเราบอกอุณหภูมิสามารถเป็นความเย็นตั้งแต่0ถึง -20 ใช่ไหมคะในห้องเย็นเนาะทีนี้เราจะใช้ความเย็นเท่าไหร่นะคะให้มันพอดีนะคือเขาก็บอกว่าอะไรคะอุณหภูมิในห้องเย็นจะต้องสูงกว่าจุดเยือกแข็งของผลผลิตที่เก็บรักษาแค่เล็กน้อยนะคะ สมมติว่าผลผลิตเนี่ยมีจุดเยือกแข็งอยู่ที่ -5 นะคะเราก็ให้มันสูงกว่า -5 เล็กน้อยนะก็คือไม่ให้สูงเกินถ้า ติดลบที่มากเกินนะคะมันจะเกิดอาการที่เราเรียกว่าสถานหนาว คำนี้เคยได้ยินไหมไว้ในผักผลไม้เราเคยสถานหนาวไหมเราเคยไปอยู่ในที่ที่มันเย็นมากๆไหมล่ะเราก็แบบโอ๊ยหนาวมากใช่ไหมทีนี้แต่ผลไม้เนี่ยถ้ามันมีการเก็บรักษาในอุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของเขามากๆนะคะอาการที่เกิดขึ้นก็คือ ผลไม้มันจะเกิดการช้ำ นะเป็นหรือไม่ก็เปลี่ยนสีนะเราก็จะเห็นว่าสินค้าบางชนิดอ่ะมันยังไม่ทันจะ เก็บไว้ยังไม่ทันนานเท่าไหร่เลยแต่ทำไมเปลือกมันก็ดำแล้วหรือผลมันเริ่มนิ่มหรือว่ามันมีรอยบุ๋มนะ มีรอยที่ตัวผลไม้อะค่ะอันนี้เป็นผลที่มาจากการที่เราใช้อุณหภูมิที่ต่ำมากเกินกว่าที่ผลไม้เขาจะทนได้นะคะเขาก็แสดงอาการเหล่านี้ออกมาก็ต้องมีการควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมความชื้นนะเนี่ยค่ะก็ให้มีปริมาณความชื้นเยอะๆนะคะเพื่อที่ช่วยเรื่องของการเหี่ยวเนาะไม่ให้มันสูญเสียน้ำไม่ให้เกิดการคายน้ำเยอะนะคะมีการหมุนเวียนของอากาศตรงนี้หมายความว่าให้มีความเย็นนะคะให้มันทั่วถึงภายในห้องที่เราเก็บนะคะห้องเย็นที่เราเก็บรักษาสินค้าเนี่ย เพราะว่า สินค้าที่เราเก็บมาจากฟาร์มอะจากแปลงปลูกเนี่ยที่เราเคยเรียนไปแล้วทำไงคะมันจะมีอะไรคะมีความร้อนติดมาด้วยใช่ไหมความร้อนจากแปลงปลูกจากอากาศตอนนั้นนะคะเสร็จแล้วเราเอามาลดอุณหภูมิอะไรเสร็จเก็บในห้องเย็นพยายามให้มีความเย็นแผ่กระจายไปทั่วถึงไม่อย่างนั้นสินค้ามันจะสุกหรือว่ามันจะเสื่อมเป็นบางจุดนะถ้าความเย็นมันไปไม่ทั่วนะคะเอทิลีนนะคะตรงนี้เราก็ต้องพยายาม ลดปริมาณก๊าซเอทิลีนก๊าซเอทิลีนเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันมีความอุณหภูมิสูงขึ้นมันจะเป็นตัวเร่งให้มีปริมาณก๊าซนี้เกิดขึ้นเยอะดังนั้นการกำจัดเราก็อาจจะมีการเปิดระบายอากาศนะคะมีระบบหมุนเวียนอากาศเพื่อให้มันอุณหภูมิมันไม่สูงเพิ่มขึ้นนะคะ มีการทำความสะอาดด้วยนะถ้าเราเอาสินค้าออกไปจำหน่ายแล้วเนี่ยนะ ในเนี้ยเราก็มันสินค้าเนี่ยมันจะมีพวกแมลงพวกจุลินทรีย์อะไรติดมากับตัว ผักผลไม้นะคะหลังจากที่เอาไปจำหน่ายไปขายเสร็จแล้วก็อาจจะต้องล้างเคลียร์ห้องเย็นนะคะทำความสะอาดแล้วก็ค่อยเก็บใหม่นะคะ